สวัสดีครับ หลวงพี่กล้วยว่าไงนะ ถ้าเชื่อโยมแล้วนิสัยเป็นเหมือนโยมขอยอมโง่ดีกว่าว่างั้นเถอะ นิสัยผมเป็นยังไงล่ะครับ ตัดสินจากตรงไหน ตัดสินจากการพูดการจาตรงหน้าคลิป YouTube นี่นะ ตัดสินกันง่ายเนาะ นะ ชาวบ้านเขาไม่เห็นตัดสินผมตรงนี้เลยนะชาวบ้านเขาก็รักใคร่ผมดีนะ คนทั้งอำเภอก็รักใคร่ผมดีนะ เขารู้จักว่าผมเป็นยังไงนะ ผมไม่เคยก่อกวนใครอ่ะ ชาวบ้านทั่วไปนะ อยู่แบบสำรวมกายวาจาใจ ปกติ ปกติธรรมนะเป็นธรรมดาของผมนี่แหละ นะครับ นะมัน เป็นเรื่องของภาษาสมมุตินะที่เขาบอกนั่นแหละ แต่ว่าเห็นการกระทำไหมแค่นั้นแหละ เห็นการกระทำที่สื่อสารไหม ว่าตัวเองนะทำอะไรอยู่ รู้สึกตัวไหมเห็นตัวเองไหม นะครับ เห็นตัวเองอย่างแจ่มแจ้งไหม ในรูปนี้นามนี้ ในขณะปฏิบัติการนี้ ที่มันกระทำการต่างๆของธรรมชาตินี่แหละ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละครับ และอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปที่กระทบ จากรูป ข้างนอก แล้วก็เสียงข้างนอก กลิ่นรสโผฏฐัพพะ นะครับ ธรรมารมณ์ คือภายในใจตัวเองอ่ะ เห็นหรือเปล่า ว่ามันเดือดดาล หรือมันปกติ หรือมันพอใจ กดข่มไว้เพื่อจะเป็นผู้ดีว่างั้นเถอะ นะ ตามอาการกิริยาโกรธนั้นก็ไม่ใช่นะโกรธแล้วโกรธเลยก็ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนั้น ไปกดข่มเพื่อจะให้เป็นอารมณ์เดียว เพื่อจะให้ตัวเองเฉยก็ไม่ใช่ เพราะมันเป็นเช่นนั้นเอง หลวงพี่เอ้ย ตัดสินผมตรงนี้ไม่ได้หรอกครับไม่ต้องเข้ามาฟังผมหรอกนะ ไปหลงต่อของท่านผมไม่ได้ว่า ผมก็เห็นฌานสี่มาแต่สมัยไหนแล้วหลายปีแล้วที่ท่านสอนนะ ผมก็เห็นอยู่อย่างนั้นอ่ะ ตัวจบจะลงยังไง จะเห็นตัวจบยังไง ว่ามันจบอะไรยังไงท่านจะเห็นได้ยังไงอ่ะ ก็รักษาอยู่แบบนั้น ก็ทำอยู่แบบนั้นปฏิบัติอยู่แบบนั้น นะ พระพุทธเจ้าพระองค์ไม่ได้ปฏิบัติอะไรนะ พระองค์วิมุตติหลุดพ้นแล้ว จบกิจแล้วนั่นแหละ ผมไม่ได้ไปเอาพระไตรปิฎกที่ไหนทั้งนั้นนะ ไม่ได้ไปท่องไปอ่านไปจำไปท่องที่ไหนมาทั้งนั้นนะ มันเป็นการเห็นที่ตัวเอง เห็นจากตัวเองนี่แหละนะพวกท่านไม่เข้าใจว่าผมดับตัวไหนกันแน่ ที่ถูกทำลายมาลายสิ้นไปอ่ะนะมันคือตัวไหน นะมันต้องพลิกกลับมาอีกทางหนึ่งอ่ะ มาเห็นชีวิตที่ดำเนินการเนี่ย ท่านจึงเห็นอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งที่เคยหลงนั่นแหละ ที่ติดอยู่หลงอยู่ยึดมั่นถือมั่น ในอะไรก็แล้วแต่ในตำราพระไตรปิฎกในสภาวธรรมที่ตัวเอง ศึกษาเข้าไปปฏิบัติ อะไรก็แล้วแต่นะ ถ้ามันไม่มาเห็นใน สัจธรรมแท้โลกของความเป็นจริงน่ะ นี่แหละ คือเห็นความเป็นธรรมชาติน่ะ ธรรมชาติที่ตัวเองอ่ะ เห็นก็เห็นตอนนี้ด้วยนะ ไม่ใช่มโนนึกคิดหา ไม่ใช่ เห็นตอนนี้แหละเกิดดับก็เกิดดับตอนนี้แหละ เกิดดับเรียกว่าทุกครั้งนั่นแหละทุกๆขณะของการเกิดดับนั่นเขาเรียกว่าทุกข์ มันก็จะเห็นไปทั้งหมดละเห็นเหตุมันด้วยเห็นนิโรธด้วยเกิดดับเกิดดับตอนนี้แหละ เป็นเรื่องแบบนี้ การพูดจาเหรอก็พูดแบบนี้ เฉพาะใน YouTube นี่แหละครับ ที่อื่นพูดปกติ นะ ติ๋มติ๋ม ไม่พูดไม่จาสไตล์ผม ไม่ค่อยพูดค่อยจาพูดน้อยนะ พูดแค่ใน YouTube นี่แหละ พูดกระแทกจิตกระแทกใจกวนจิตกวนใจข้างในนู่น นะ ชีวิตเหรอ ดำเนินอยู่ล่ะที่มันเป็นปกติ ที่มันมีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาล่ะพวกท่าน มีทุกคนนั่นแหละผมรู้ตรงนี้นะ นะหลวงพี่กล้วยก็มี แต่ว่าไม่ได้เห็นความจริงนะครับ ไปทรงไม่ได้ นะครับมันทรงไม่ได้หรอกนะ ผมจะบอกให้ ยังไงมันก็โกรธคือเก่านั่นแหละ แต่ไปข่มเอาไง ไปข่มสร้างภาพ นะครับสร้างภาพเป็นผู้ดีโอ้ยสำรวมผู้ดี นะ ผมไม่ต้องสร้างภาพไง เป็นยังไงก็เป็นอย่างนี้ของผมล่ะนะแต่ผมเห็นความจริงเว้ย ผมเห็นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าพระองค์เห็นเว้ย นะ ผมถึงกล้าสวนไง กล้าสวนทุกสำนักทุกองค์กร เว้นไว้บรมครูของผม ท่านอาจารย์วิทย์ออิสระ ผู้ประจักษ์แจ้งความจริง สัจธรรมแท้ เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ นะผมกล้าพูดนะ เพราะเห็นในสิ่งเดียวกัน ย่อมกล้าพูด ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นท่านอาจารย์วิทย์นั่นแหละ ในยุคปัจจุบันนี้ และจะเห็น พระพุทธเจ้าเช่นกัน ว่าพระองค์ตรัสอะไรกันแน่ ในยุคนั้น ตรัสความไม่เที่ยงไงครับ ก็มันไม่เที่ยง ไม่เที่ยงตั้งแต่แรก จะไปหาอะไรไปทำอะไรล่ะ เขาไปแสวงหาไปปฏิบัติก็ไปหาไง มีเจตนาสร้างไง คือใครล่ะไปสร้าง ก็จิตมโนวิญญาณเป็นจิตมโนวิญญาณ เป็นอัตตาตัวตน เป็นจิตมโนวิญญาณขึ้นมาก็เป็นอัตตาตัวตนอีก ก็ไปหาอีก ไปสร้างอีก ไปสร้างก็เป็นพอกพูนพอกพูน หมายถึงนานไปเรื่อย นานไปเรื่อย รู้จักไหมแสนมหากัป หลายมหากัป รู้จักไหมมันเป็นยังไง ทำไมมันเป็นจำนวนที่เรียกว่ามหากัปทำไมมันนานขนาดนั้น ข้างในนี่มันนาน นะ ความเป็นเวทนานะ นั่นแหละ ยิ่งจะไปทำทรงไว้ว่างๆเฉยๆนิ่งๆอะไรก็แล้วแต่นะ ยิ่งไปทรงแบบนั้นมันยิ่งนานนะครับ มันยิ่งยึดมั่นถือมั่นในการ หลงตรงนั้น หลงของมัน ว่ามันว่าง จิตมันว่าง จิตมันเฉย มันประภัสสร มันเป็นจิตเดิมแท้จิตพุทธะอะไรก็แล้วแต่นะ ไม่ใช่เลยครับตรงนั้น มันต้องพลิกดับมาอีกทางหนึ่งเพื่อดับตัวมัน อัตตาตัวตนนั่นแหละคือจิตมโนวิญญาณ สร้างเองหลงเองนะครับ นะ เขาพูดถึงตัวข้างในนู่น ผมพูด ไม่ได้มาวัดค่ากัน การพูดจาตรงนี้นะครับ มาถกกับผมสิ ผมจะพูดจาเพราะๆด้วยนะ กล้าหรือเปล่า นี่ถ่ายทำกันสองคนแล้วก็ ให้ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านบริวารของท่านฟังด้วยนะ นะ ใครจะตันนะผมอนุญาตให้ยกภาษาบาลีมาแปลให้ผมฟังเลย ผมขาดหมดแล้วตรงนั้นนะภาษาบาลีเนี่ยผมอ่านมาแต่เด็กแล้ว ผมอ่านผมแปลมาหมดแล้ว ผมทะลุขาดความหมายของมันหมดแหละ นะผมอนุญาต นะครับ ต่อให้เลยนะให้พูดไปก่อนเลย10 นาที20 นาทีก็ชี้แจงมาว่าท่านเห็นอะไรยังไง ท่านเห็นแบบพระพุทธเจ้าเห็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะถาม นะถามแล้วตอบให้ได้นะ ถ้าตอบไม่ได้ล่ะ ตอบไม่ได้ล่ะทำไง แต่ว่าผมไม่เล่นการพนันนะ นะ ไม่เล่นการพนัน ก็ โอเค ตอบไม่ได้คือหลงต่อ นั่นแหละ จะบังคับกันศิโรราบ ในธรรมแท้ได้ไหม บังคับกันไม่ได้หรอกครับ ถ้าคนที่ยอมหลงแล้ว เหมือนท่านบอกนั่นแหละ ขอยอมโง่ดีกว่า นั่นแหละ ก็แสดงว่าไม่ได้ปรารถนามาจบแล้ว แบบนั้นนะ ปรารถนาจะหลง โอเค ไม่ว่ากันนะ หลงในอารมณ์ฌานของคุณนั่นแหละนะ แต่ฌานตื้นๆที่ใส่ชื่อคำว่าฌานก็ ไปทำเอาเหมือนเดิมนั่นแหละ ไปปฏิบัติ แทรกแซงกระทำการ ของรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่แหละมันแทรกแซงในนี้ ทำให้มันผิดความ balance ของขันธ์ห้า ที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาตั้งแต่แรกนะครับ โอเคครับนะ สวัสดีครับผม ฝากถึงหลวงพี่กล้วยนะ